นี่มันทอดได้ตั้งหลายตัวเลยเห็นไหม มันร้อนอ่ะ
หืม พัดลม
ขอลองเล่น
ไม่ให้เล่นมันเล่นไม่
ไม่เล่นขอลองทำหน่อยสิ
มาช่วยกันอ่ะไป
มันร้อนมากเลย
ขอไปเอา
ไปสิไปช่วยพี่ม่อนหน่อยไปพลิกไป
ทำไมไม่ทำเป็นปูอ๋อช่วย
ไม่กล้าพลิกอ่ะให้จะมาดูก่อน
เอออย่างเงี้ยต้องวางอย่างเงี้ยเห็นไหมต้องให้ดีๆเหมือนหน้าตามันหน่อย ต้องวางดีๆให้เหมือนหน้าตามอนเพราะว่ามันเป็นคนที่หล่อมาก ไม่เชื่อไปถามยุกิพี่แดเลยมันหล่อมาก
ความจริงแล้วหัวกุ้งมันกินได้นะมันมีตรงนั้นด้วย
ไหน
มันมีมันด้วยหัวกุ้งอ่ะ
ใช้มีดจ้าใช้มีดจ้าเอามา ห้ามมาลงเฟซบุ๊กนะ